ครับผมคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีบันทึกช่อง ICOM 2003 HT นะฮะ mobile ของนักวิทยุสมัครเล่นนะครับผม เบื้องต้นนะครับ อันแรกเราก็ใส่ช่องที่เราต้องการนะฮะแต่กดตัว C ที่ไมค์นี่นะครับ เคลียร์ให้ช่องมันหายไปนะครับ แล้วใส่ความถี่ที่เราต้องการนะครับ145675ก็ได้นะครับ เสร็จ เราจะบันทึกนะฮะอันนี้คือบันทึกเปล่าๆแล้วก็กดนี้หนึ่งครั้งนะครับ ช่องขึ้นมากระพริบช่องที่1นะครับพอได้ช่องที่1เราก็ไม่ต้องหมุนนะฮะกดนี้แช่ให้มันดังติดนะครับ และช่อง 2 ก็จะไปอัตโนมัตินะครับ ช่อง 2 ลองช่อง2นะฮะกดเคลียร์นะครับ145000นะครับก็ได้ คร่าวๆนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ ช่องกระพริบเราก็บันทึกได้เลยฮะ ครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเข้าไปหรือเปล่านะฮะให้กดตัว M ทับคลอนี่นะฮะตัวนี้นะฮะหนึ่งครั้ง ตัว M ขึ้นมานะฮะนี่คือช่อง Memory นะฮะเราก็หมุนได้ฮะเราบันทึกไป 2 ช่องครับ2ช่องครับ เสร็จคราวนี้เราจะ ออกมาบันทึกใหม่โดยการกด V ทับ M นี่นะฮะหนึ่งครั้ง ออกมาครับ ตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นการตั้ง Duplex ของ ICOM นะครับของ ICOM ของนักวิทยุสมัครเล่นก็จะมีช่อง Duplex นะครับ ช่อง VR นะครับ1 4กด C กดเคลียร์นะครับเคลียร์เสร็จแล้วกด 1 4 5 6 7 5 นะครับ วันนี้การเข้า Duplex นะฮะพอเราได้ช่องรับก่อนแล้วก็ ให้เรามากดเซตนี้หนึ่งครั้งนะครับปุ่มแรกนี้ฮะ ครับตอนแรกเราจะมาเจออันนี้คือ ค่าห่างความถี่ที่จะต้องบวกหรือลบนะฮะเราให้ตั้งค่าตรงนี้นะโดยการหมุนนะครับ พอได้ค่าลบสมมติว่าลบ600นะครับได้เสร็จแล้วให้เรากด ปุ่มนี้นะฮะปุ่ม SMW นี่นะฮะออกครับยืนยัน ออกมาหน้าจอปกตินะครับ เสร็จแล้วให้มากดปุ่มโลนี้นะฮะแช่หนึ่งครั้งนะ ก็จะเป็นลบนะครับเราจะเอาบวกหรือลบนะฮะถ้าแช่บวกก็แช่ครั้งหนึ่งก็จะเป็นบวกนะครับ แค่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออกนะครับแช่อีกครั้งหนึ่งก็จะวนมาเป็นลบนะลบเสร็จ เราก็กดชี้ดูว่าค่าส่งที่เราตั้งมันถูกหรือเปล่า นี่คือถูกนะครับลบ600 145075นะฮะคือการส่งออกนะครับ รับก็จะเป็น145675นะครับนี่คือช่อง VR เสร็จแล้วเราจะบันทึกนะครับช่องนี้โดยการกดปุ่ม SMW นะฮะ หนึ่งครั้งนะครับ ช่องมากระพริบแล้วเราจะไว้ช่องไหนไว้ช่องที่3ก็หมุน1ครั้งเสร็จแล้วก็กดนี้แช่นะครับMW แช่นะครับ อันนี้จะเข้าไปดูว่าช่อง Duplex เราตั้งไว้นะฮะกด ปุ่ม M ทับคอหนึ่งครั้งนะครับ ช่อง VR ขึ้นมาแล้วช่องที่3นะครับ ช่องที่3หมุนมาช่องที่2ก็จะเป็นปกติช่องที่1ก็คือปกตินะครับ แล้วตอนนี้การล็อกหน้าช่องนะครับล็อกหน้าช่องให้เรากดตัวเซตแช่เลยครับ ก็จะขึ้นรูปกุญแจมานะครับ อันนี้คือล็อกหน้าช่องแล้วไม่ไปไหนแล้วนะครับ กดเคลียร์ C พวกนี้ไม่ได้แล้วนะครับ คือล็อกนะครับล็อกหน้าช่องแล้ว อันนี้คร่าวๆในการบันทึกช่องแล้วก็บันทึกช่อง duplex นะครับของ ICOM 2300 HT นะครับผม